ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม นาย ห้วยราชครับ มารายงานตัวยามมื้อเช้าครับผม หลังจากที่เฮา ไปยามโอ้ไปใส่ รอบไว้สองอันแล้วเมื่อคืนก็ยามไปแล้วครับ ได้อยู่ประมาณสี่หาโลอยู่ครับผม ตอนนี้เฮาสิไม่ยาม ช่วงเช้าครับ ไปติดตามกันว่าจิจะได้ปลาไปกินบ่ครับช่วงเช้า ติดตามครับผมมา ข้าจะไปพูดมาพี่ครับ สองสามมือครับผมน้ำมันขึ้นก่อน ปลาลงไปแล้ว พี่น้องเอ้ย ปลามันจนเข้าไปแล้วนะ ขาวพากเลยครับผม น้ำ ใกล้จะเต็มแล้วครับ มือนี้เบิดมือก็เต็มแล้วครับผมระดับน้ำที่ซ้ำกันครับนี่ ที่น้ำห่วยมากแล้วครับ เอาพี่น้อง มาลุ้นกันครับผม ว่าช่วงเช้าจะได้ปลาไปกินบ่ ลุ้นครับผมลุ้น เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างครับ มีบ่มีจังว่ากันครับผม อึ๊บโอ้ยลบลบพี่น้องลบ <laughs> งานเขาเลยนะนี่ เปียกด้วยนะครับโทรศัพท์นี่เขาล่มวะนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างหลังก่อนครับ อึ๊บ น้ำไหลแล้วครับผม อีกขึ้นมาอึ๊บโอ้ย มีอย่าง พอได้ไปได้ไปกินบ่ น้ำไหลแห้งครับ โอ้ย มีแต่ขี้เหอะแท้ <laughs> พี่น้อง โอ้ยแต่ขี้เหอะ งานเข้าครับผมเดี๋ยว เออ เออต้องยกขึ้นไปเบิ้งครับผม มีมือก็ต้องยกเพราะว่า ขี้กระเหอะมันหลายครับ ยาอีหยังนี่แหละ ติดปากมันครับผม อึ๊บ อึ๊บ โอ้โอ้ โอ้น้ำไหลแห้ง เดี๋ยวเดี๋ยวครับผม โอ้ขี้กระเหือติดปากมันหลายครับผมพี่น้อง ปลาที่บ่มีดอกซ่อมเบิง โอ้ เนี่ยเอาขี้กระเหือออกครับ ไป เอาขี้กระเหือออกจากปากมันเถอะพี่น้องเดี๋ยวตั้งกล้องกันครับ เห็นไหม พี่น้องเอ้ย ใส่บ่ทันครับน้ำมันไปก่อน น้ำมันไปได้มือสองมือนะครับผม โอ้ย ขี้กระเหอะครับ เอ้ย มองมาเห็นครับผมว่ามีอย่างไง มันมีหญ้าหลาย ผมมีอย่างเลยครับผม พี่น้อง มีหยังบ่มีหยัง ปลาขาวตัวนึงเต้นอยู่นี่ แต่ก็ต้องเอาครับเดี๋ยวมันสิเน่า แย่บ่ได้ <laughs> งานเขาครับผมมัดไว้ดีให้ยามมันหลุด ก็ไม่ยากตอนแก้บัด ก็เหอะ โอ้ยเนาะ เอ้ย ตันลงไปก่อนห้ามอยู่ข้างบนครับผม ใส่ปลา นี่วะ โอ้ย ปลาอย่างนั่นน่ะ อย่างวะเอ้ย เอ้ย ปลาไหล สองตัวอยู่ครับผม มันสั่น มันก็สิเฮ็ดยาก เนี่ยจักหน่อย
นี่ที่ทำงานลุงของเฮียแกแกรื้อไอ้ที่หุ่นออกแล้ว ลุงก็ตัดตัดเอามา เออเข้าท่าเว้ย เออ
ยังล่ะ
เออดูวะ
<laughs>
เออลุงจะถอดไงได้นี่มีแต่
ถูกปะ โอ้ยตายแล้ว
ถูกมากเออน้องมีแต่ปลายนี่เลย
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวพี่น้องครับผมเดี๋ยวใส่ไปครับ
น้ำพอจะขึ้นได้ไหมวะเขาสูบไปนู่นเยอะ
<laughs> แต่กี่กะเหอะพี่น้อง เดี๋ยว ไปรุ่นอีกอันหนึงก่อนครับ <laughs> ว่าจะได้กินบ่ มามา โอ้ปลดจนบ่ได้ไปใส่มาใส่แต่น้อย ปลดแต่ที่เก่าอ่ะ <laughs> ยกครับผมถูกบ่ถูกก็ยกพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวพาลูกไปเบิ่งจังหน่อยครับ เสียงน้ำไหลบ่ <laughs> พี่น้อง คือบ่จอแจ้จอแจ้เลย ถ้ามาดักกันถือปลาช่วงทางช่วงทางกับตัว <laughs> เงียบจิบปิซิลีอยู่เว้ย อือ เอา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  โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องดิ้นอยู่ครับผม ยังดิ้น ยังดิ้นไม่ ยังดิ้นยังไง อึ๊บ ต่างครับผม เรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ พอได้กินอยู่ครับผมนี่ แต่ว่ามันตายนะครับมันเป็นยังครับผม โอ้ มามัดไว้ดีแท้เนี่ย ขอข้าวครับ ไม่ได้ครับผม เขาไปอยู่ในนั้นได้จังได้ ถึงใหม่ถึงหยังเลยครับผม เอา พอได้กินครับผม ต้องเอาหลาย หลายพอได้ครับ ตัวนี้เท่ง่ายก็ตัวนั้นเนี่ย ไปหยุดก่อนคัดอยู่บ้านครับผมพี่น้อง ตายเป็น ไม่ <laughs> อืม ปลาไหลอีกสองตัว มันสิออกครับมัดไว้ดีก่อน พี่น้องครับผม ไป ลุ้นลุ้นลุ้น <laughs> กล้าเข้ามาไกลอยู่ ตัวไปตัวมาเด้อ เฮ้ย ปลาไหลครับผมพี่น้อง สองตัวบักดิกดิกมันโมเป็นงู ปลาคออีกสองตัวมันโมเป็นงู ดิกสงสัยครับ เฮ้ยไอ้เยือดยวน มามามันโมเป็นงูทางยูน ได้ปลาไหลสองตัวได้ ปลาขะแยงครับผม ปลาคออีกสองตัวครับ ผลงานครับผมพี่น้อง สุดยอด <laughs> กับใบไม้ ได้อยู่เด้อปลาขะแยงพอได้กินพอได้กินครับผมเช้านี่ เดี๋ยวว่ากันไม่ต่อไปครับผม ตอนบ่าย สิไปยกอีกครับ พอพ่อยุ่น เออ ได้หลายบ่ทั้งยุ่นบอกว่าได้หลายครับผม ติดตามครับผม มืออื่นมือแรงก็จะไปยกอีกที่หนึ่งครับเพราะว่าน้ำยังไหลอยู่ ก็ได้กินครับ มือแรกไปยกไม้ครับผมติดตามครับผมแต่ในหัวรักศิวะ ศรีแก้วครับเช้านี้พ่อได้กินครับผมสวัสดีครับ แต่ยุ่นปลาไหลเดี๋ยวยุ่น เอาแนวมาใส่ปลาไหลไปให้ตุยจะ